วันนี้อาจจะมาเล่าเรื่องอะไรกันดีนะ
แต่ว่าแต่ดูมินนี่เมาส์นี่สิ
มินนี่เมาส์ระวังกินลูกอมและฟันผุนะ
จะไม่ได้ฟันผุง่ายๆหรอก แล้วจากนั้นมินนี่เมาส์ก็ไม่เชื่อคำที่ อีก3คนที่พูดถึง
หลังจากตอนเช้าผ่านมา
คุณครูก็นอนหลับอยู่ เฮ้ย อยู่ดีคุณครูก็ขึ้นมาหานักเรียน เป็นไรหรอ
ดูดิค่ะคุณครูมินนี่มาเขากินลูกอมค่ะคุณครู
หวายใจเลยคือต้องกระชากไอ้นี่มาก่อน แต่เมื่อกี้ขนมนะไม่งั้นเดี๋ยวกลัวฟันผุจะได้เลยได้เข้าโรงพยาบาลอีกรู้ไหม หนูไม่เลยหนูกินได้ อันนั้นมินี่มันก็ไม่ยอมใช่ฟังคุณครูก็กินลูกอมอย่างสบายๆ
นานทำยังไงดีคะคุณครูพวกมินนี่เมาไม่เชื่อพวกเราอ่ะ
โอเค ถ้ามินนี่เมาส์นอนรับเขาค่าลูกอมตลอดเวลาเลยดู โอเคคุณครูขอไปฉีดยาชาตัวเองก่อน โอเคอาจากนั้นทุกคนก็นอนหลับสบายๆ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา อยู่ดีๆมินนี่เมาส์ก็ปวดฟันช่วยด้วยฉันปวดฟัน
อะไรหรอ
ฉันปวดฟัน
ฉันแน่นะฉันบอกแล้วเธอไม่เชื่อเราอ่ะ
พวกเราไปแจ้งคุณครูดีไหม
โอเค คุณครูคะ
ไหน
มินนี่เมาส์ปวดฟันค่ะ
ตายแล้วขี้อยากคุณครูสิคุณครูจะพาไปโรงพยาบาลหาหมอฟันเองโอเค อยู่ที่บ้านกันสบายๆนะอยากกินลูกอมแบ่งอย่างมินนี่เมาส์นะ
ค่ะ
หลังจากนั้นคุณครูก็พามินนี่เมาส์ไปหาหมอฟันจนเสร็จแล้วก็ได้ส่งกลับขึ้นมา
ยังไงนี่เมาส์เป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันไม่เจ็บอะไรเลยหมอแค่ถอนฟันอยู่ดีฉันก็อ้าปากลืมตาเหมือนกันแหละ
เมื่อก่อนฉันก็ไปถอดฟันเอาก็ฟันผุกันแล้วแต่ฉันอะไปถอนฟันแล้วแล้วฉันก็ได้ของเล่นด้วยล่ะแล้วเธอได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรฉันได้แค่โบใบใหม่
อ้าว โอเค ถ้างั้นจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Strawberry O Blueberry ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย